พี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นหาปลากันนะครับโอ้ยเต็มถังเลยบ่ครับเนี่ยปลาคอนี่เต็มถังเลยบ่ครับเนี่ยโอ้ยได้หลายครับ ปุ่นแยกไว้สลิดมีแตะบักใหญ่ๆเลยตัวนี้สลิดก็ได้ อันนั้นสลิดอันนี้ปลาปลาเข็ง ตัวนี้ปลาซิวอ้าวบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
โอ้ยได้หลายครับ พี่น้องครับ ได้หลายแห้งครับพี่น้องครับ โอ้ยสุดยอดเลย บ้านอีหยังนอกครับหม่องนี้นี่ เบิ่งครับพี่น้องครับได้หลายแห้งครับพี่น้องครับ เป็นสูบปลาสาส่างนะครับพี่น้องโอ้สะออนปลาสลิดเนาะ เกือบเต็มถังครับพี่น้องครับปลาสลิดพุ่นมักใหญ่เลยครับพี่น้อง ตัวนี้ปลาหมอครับพี่น้องครับ พุ่นทั้งพุ่นเพิ่นก็กำลัง หากันอยู่จับเบิดแล้วบ่ครับปลาทั้งนี่ เบิดแล้วบ่ครับทั้งนั้นขุดเอียนบ่ครับนั่น มีบ่มีบ่ บ่ เอียนอยู่ในหันแล้ววะติ อืมจับบ่ได้เพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังผุนกำลังขุดเอียนอยู่ทั้งน่ะทั้งผุนละน้ำไหลแห้งครับเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้องครับปลาคอครับโอ้หัวจะรอจะแลขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด ปลาคอปัจจุบันนี่คันขายนี่ขายโลละจักบาทครับเนี่ย
แล้วแต่ไซซ์จ้ะ
บ่คันไส้บักบักใหญ่เลยนี่นะขายโลละจักบาทครับไส้ใหญ่
ร้อยสามสิบค่ะ
โอ้คันน้อยๆนี่เอิ้นว่าน้อยแม่นบ่ครับเนี่ย
นี่น้อยๆค่ะ
คันน้อยๆนี่จังไดนี่ขายโลเท่าไหร่
ขายก็ ขายปลีกก็โลละห้าสิบจ้ะ
อืม ไอ้สลิดนั่นเด้ครับ
สลิดก็อันนี้บ่ใหญ่แรงค่ะ
โลเท่าใดเนี่ย
บ่ใหญ่แรงก็ โลละสามสิบสี่สิบจ้ะ
อ๋อโลละสามสิบคันใหญ่เนี่ยบ่ครับสามสิบสี่สิบ
อ่าถ้าใหญ่นั่นหกสิบเลยค่ะสลิดใหญ่
โอ้ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่สามสิบสี่สิบบ่ครับเนี่ย
ค่ะอันนี้ประมาณสามสิบ
โอ
ถ้าใหญ่นั่นคือให้ญ่แรง
ครับครับครับอ่ะขอบคุณครับสำหรับข้อมูล เดี๋ยวมาเบิ่งทั้งพี่ครับบ้านนี่พี่น้อง เอ๊ะ หามาไปยังครับทั้งนี้ป้าหมอบ่
แม่น
ป้าหมอป้าหมอโอ้ บักใหญ่ๆก็มีเนาะ
อืมค่ะ
หลายครับเนาะ โอ้หลายหลายครับพี่น้องครับพุ่นในสามสี่ถังเลยครับป้าหมอ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศของ ชาวอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องครับพุ่นละอยู่ทั้ง ไปทั้งวังหินนะครับพี่น้องครับทั้งพุ่นอ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ